นี่นะครับของน้องข้าวหอม
พยายามสร้างอยู่ พยายามสร้างอยู่นะ
เยอะแยะเลย อันนี้เป็นฝีมือของผมนะครับ มันจะเป็น เรือก็ได้นะครับ เป็นแพก็ได้ หรือเป็น อาคารที่สามารถ ลอยอยู่ทั้งบนน้ำและบนบกได้ครับ ถ้า ลอยอยู่ในน้ำมันก็จะไม่โคลงเคง นะฮะ แต่ว่าถ้าอยู่บนบกเหมือนกันก็อยู่ได้ครับ มันจะสามารถ ต้านทานลมพายุได้ นะดูได้เลย นะดูชัดเจน ดูชัดเจน ทรงเป็นแบบนี้ สามารถ อยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้ นะครับ นี่คือ เลโก้ที่ผม สร้างขึ้นมานะฮะ มาดูตัวต่อไป นะครับ อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเหมือนเ
ดูนี่ อัน
ป็นรถที่มีระบบเทอร์ไบน์ลอยได้
นะ แอดดูนี่เป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วย
อย่างผู้ช่วย อันนี้มันจะเป็นทั้งรถและเป็นเรือ สามารถลอยในน้ำก็ได้ สามารถลอยในอากาศก็ได้ด้วยระบบเทอร์ไบน์ นะครับ ระบบดันลมขึ้นมา
อันนี้ดูเหมือนของที่บ้านหลังนึงเลย
ก็อันที่สองก็คืออันนี้ นี่ครับ นี่ครับเป็นรถ นะฮะ
อันนี้ดูเหมือนของคนโบราณ อันนี้นะแอด นี่ ที่มันทำแบบนี้ ที่มัน มีอันเล็กด้วยนี่มีอีกอันนึงด้วย
ดูนี้ฮะ อันนี้ก็เป็น
สองหน่อย
สิ่งปลูกสร้างเหมือนกันที่ สามารถลอยในน้ำก็ได้ นะครับลอยบนบกนะ สังเกตดู
ที่แตกแล้วมั้ง
มันก็สามารถ ถ้าลอยอยู่บนบกเนี่ยมันก็จะ ต้านทานลมพายุได้ดีเหมือนกัน
ถ้าเกิดเรา
ไม่โค่นล้มง่าย
เฮ้ยที่มันโค้งได้ นะ โอ้ย
นะ
โอ้โห
ฮะคุณลองนึกถึงถ้าเป็นคุณมีบ้านมีทาวน์เฮาส์
นี่ไงอันเย็ก
มีตึก
อันเย็ก
แล้วมันลอยทั้งในน้ำและอยู่บนบกได้
มีต้นไม้ ต้นไม้น่ารัก
นี่
มีต้นไม้ด้วยมีต้น ไม้มีต้นไม้มีต้นไม้
นี่ รถเลโก้
มีต้นไม้ด้วยเอาต้นไม้ไปโจด้วย มีต้นไม้น่ารัก
แล้วก็นี่ครับ
อันนี้มีทั้งไซส์เล็กและก็ไซส์ ใหญ่
สิ่งประดิษฐ์จากเลโก้
อันนี้ นี่มีทั้งไซส์เล็กทั้งไซส์ใหญ่ที่มันหมุนติ้วที่ของโบราณ
ก่อน